เพื่อนที่เรารู้จักเพื่อนที่สนิทต้องอยู่กับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้คิดอะไร พอทานไปทานมาเราก็เห็นแล้วแบบแบบเขาก็มองนู่นมองนี่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเรานึกว่าเขาแบบดีใจได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็มีเพื่อนถือช่อดอกไม้มา แล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้าแบบยังหันไปถามเขาเลยว่าอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็ เขาก็พูดว่าวันเนี้ยพี่ขอไม่เป็นแฟนกับหมิงแล้วนะเอออะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยถามจริงอะไรเงี้ยเฮ้ยเล่นหรือเปล่าเลยเขาบอกว่าใช่ใช่จริง
เออ
เฮ้ยดับจริงๆดับเหมือนตอนเป็นนางสาวไทยได้ได้ตำแหน่งเลยอะฮะถูดับแล้วคือตอนนั้นอะเป็นมันเป็น moment ที่เหมือนทุกคนเขาก็ไม่รู้ เพราะว่าขนาดเพื่อนเขาก็ไม่รู้
เออ
ทุกคนก็ตื่นตกใจว่าเฮ้ยอะไรมาขอเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เอออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปตามภาพที่เห็น
ความรักของเรามันยาวนาน
เออสำหรับเอ่อความรักนะคะก็หนึ่งปีค่ะหนึ่งปี
อืม ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบตอบตกลง
วันไหมวันนี้แหละผู้ชายคนนี้คือคู่ชีวิตเรา
เออว่าคนนี้คือ
คือต้องบอกว่าคือพี่เขาเข้ามาในชีวิตเราด้วยแบบความตั้งใจอะค่ะหมายถึงเขาตั้งใจคือเขาไม่ได้เข้ามาแบบ อยากมาจีบเล่นๆหรือมาลองคุยเพราะว่าวันแรกที่เจอหน้ากันเลยเขาก็ถามแบบเขามีคำถามเลยว่าแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าว่าเหมือนแบบจะอยู่กับเขาได้ไหมอะตอนแรกเราก็ตอบไปเหมือนอารมณ์ติดขำอะได้คือแบบอะไรอย่างเงี้ยคือพอดีว่าเขาเขาอยู่ต่างจังหวัดเราเขาก็แบบอยู่ตรงนั้นได้ไหม
เออ
มันพูดได้หมิงชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ยหมิงชอบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราตอบไปอ่ะเขาเอาเก็บไปคิดแล้วเขาก็เหมือนตั้งแต่ในวันที่เราตอบอ่ะเขาคิดเอาไว้เลยว่า พอหนึ่งวันนี้ที่หมิงตอบว่ามันโอเค สามเดือนเขาจะทำอะไรหกเดือนเขาจะทำอะไรแล้วปีหนึ่งที่เราคบกันถึงเนี้ยเขาจะทำอะไร
แล้วเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดในตัวเรามากๆเลย
เขาเขาเป็นใช่แล้วเขาก็ plan นะคะเขา plan ด้วยตัวเขาเองโดยที่เราก็ไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เพื่อนๆก็น้ำตาไหลดีใจไปกับเราว่าได้บอกเลย เหมือนเพื่อนๆลุ้นเหมือนอยากให้พี่หมิงวันนี้
บอก
ใช่ก็ก็จริงๆคนแรกที่เปิดคือกระแตเนาะ คือตอนแรกอะเราพอมันวันที่ขออะเรายังไม่ได้ลงรูป แล้วพอทีเนี้ยวันนั้นมันเป็นวันที่เราเหมือนคุยกันแล้วแล้วเหมือนเพื่อนหินหินได้บางอย่างเพราะว่าเรายังไม่ได้บอกใครเลย เพื่อนกระแตก็เลยโทรมาเลยบอกว่าเฮ้ยยังไงขอยังไงขอเหรอตอนแรกยังแบบเฮ้ยไม่หรอกอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยพูดมาซะดีๆอะไรเงี้ยบอกว่าอืมอะไรเงี้ยนางก็กรี๊ดเลยกรี๊ดปุ๊บกำลังคุยโทรศัพท์กันอยู่นางก็บอกว่า ขอขอรูปขอดูรูปหน่อยรูปวันที่เขาขออะไรเงี้ยก็เลยส่งรูปไปไม่ทันจะถึงหนึ่งนาทีค่ะกระแตก็บอกว่าลงแล้วนะเราก็ลงอะไรไอจีไงบอกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ลงเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนเพื่อนเพื่อนก็ดีใจกันก็วันนั้นก็แบบพอเป็นข่าวออกไปเพื่อนก็โทรมาแสดงความยินดีเยอะ
กระแตบอกว่าพรที่บอกพรที่ให้ไปคือแบบสับสนเลย
ใช่เออนั่นแหละ
เขาบอกว่าอะไรเขา
ก็คือเขาอะลง Happy Birthday หมิงใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าขอให้ความรักครั้งเนี้ยเหมือนสมหวังอย่างเงี้ยแล้วหมิงก็เลยดันเขียนไปว่าอุ๊ยพรที่บอกมามันสมมาจริงด้วยนะมันเขาก็เลยเหมือนรู้แบบรู้เลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนมองว่าแบบปีนึงมันเร็วไปไหมหรือจริงๆแล้วเราอยา เราเรียนแล้วไม่อยากเสียเวลาแล้วเราเรียนรู้ไปพร้อมกับการใช้ชีวิตคู่
โอ้วัยนี้แล้วค่ะ <laughs> มันมันก็ไม่ใช่วัยนี้แล้วหรอกเนาะคือเราก็เห็นอะไรมาหลาย ๆ อย่าง อย่างบางคนคบมาแปดปีเลิก บางคนคบห้าปีแต่งปุ๊บหนึ่งเดือนเลิก มันเหมือนมันจังหวะชีวิตของคนมันไม่เท่ากัน ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะ คือหนึ่งปีหมิงว่ามันไม่มากและไม่น้อย เพราะว่าหมิงว่าการแต่งงานมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตคู่ มันคือจุดเริ่มต้นเลยล่ะ เรายังต้องเรียนรู้กันไปอีกเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้การที่เขามาขอ มันคือการแสดงความจริงใจอย่างดีที่สุดที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ อยากเริ่มต้น เอ่อมีครอบครัวกับเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเราก็คือจริงๆสำหรับพี่เขาเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่ก็รับรู้มาตั้งแต่แรกเลย ใช่ แล้วก็ทุกอย่างเหมือนจริง ๆ แล้วเนี่ย อย่างก่อนที่เขาจะมาขอเนี่ย ก่อนหน้านั้นสักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยเขาก็ขอมาเจอพ่อแม่เรา แต่จริงๆเคยเจออยู่แล้วนะคะเขาก็บอกว่าอยากมาบอกพ่อแม่ว่าแบบเขาจริงจังแต่เขายังไม่ได้พูดว่าเขาจะขอเราไงเหมือนแบบอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจว่าที่เขาแบบเที่ยวมาเที่ยวไปอย่างเงี้ยคือให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจนะว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาก็เป็นคนชัดเจนพอสมควร
อย่าตกใจนะคะ
อย่าบอกนะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ฝากเรียนเชิญดูทุกคนด้วยที่สื่อมวลชนน้องๆสื่อมวลชนนะคะ วันที่ สิบหก มกรา
โอ้ย
คมคือทุกคนก็จะแบบ สิบหก ไหน มกราไหน ปีปีหน้าหรอ เปล่าเปล่าปีนี้แหละ ปีที่จะถึงนี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยหมิงได้ฤกษ์ที่ดีมากๆ มาจากเอ่อท่านเจ้าคุณสมเด็จวัดโพนะคะเอ่อท่านเจ้าคุณเนี่ยเมตตามากให้ฤกษ์ที่แบบดีมากๆเลย ท่านบอกว่าจิ้มเลยว่า สิบหก มกราเท่านั้นนะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยฮะเพิ่งเอาจริงๆเพิ่งรู้ก่อนทุกคนนะคะห้าวันที่แล้ว ไม่ได้รู้ก่อนใครมาหลายเดือนนะคะ แล้วก็การจัดงานตอนนี้เนี่ย พูดเลยขำๆนะ planner เพิ่งได้เมื่อวาน โรงแรมยังไม่เซ็นเลย ชุดเพิ่งไปคุยมาเมื่อสองวันสองสองวันที่แล้ว คือมันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วยังคะ
กี่เปอร์เซ็นต์หรอคะยังไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กังวลไหมกังวลไหมเพราะไหนจะชุดแต่งงานไหนจะโอ้เยอะแยะไปหมด
ตอนแรกเริ่มกังวลเรื่องความอ้วนตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะมันไม่ได้เตรียมตัวไง คือบางคนเขาเตรียมมาปีเขาต้องเหมือนไปเข้าคอร์สหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้เตรียมเลย เราก็แต่ว่าเหมือนอ่ะก็โชคดีที่แบบพี่เขาไม่กดดันเรา แล้วพี่เขาก็เหมือนพูดประมาณว่าแบบเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่เรื่องเราสองคน อะไรที่มันทันก็ทันไม่ทันเราก็ใจสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเจ้าสาวจะตัดชุดทันไหมคะ
ก็ตอนเนี้ยบอก ตอนนี้มีเพื่อนเจ้าสาวประมาณสิบห้าคนนะ
ว้าว
เน้นซื้อเลยเนาะ
เน้นซื้อค่ะ ตอนนี้เน้นตัดเน้นซื้ออะไรที่เร็วได้หมดโถมเงินเข้าไปค่ะ
แต่วางแผนไว้ถูกงานใหญ่นะหรือว่าแบบเป็นงาน
แขกหนึ่งพันเลยไหมคะ
คือ คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอ่ะงานวันที่สิบหกอ่ะจะจัดเป็นเหมือนส่วนตัวนิดนึง
ค่ะ
แต่พอทีเนี้ยพอเรา list ชื่อไปเรื่อยๆอะค่ะคำว่าส่วนตัวมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าคนนั้นก็สนิทคนนี้เราก็อยากให้มาร่วมงานเรา
ญาติฝั่งพ่อฝั่งแม่ฝั่ง
เออใช่เพื่อนเราหลาย ๆ คนตอนนี้ก็จะประมาณ สามร้อย up อย่างเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าหมิงไม่ได้จัดแค่ต้นปีนี้หมิงจะมีจัดฉลองปลายปีด้วยค่ะ ใช่พอดีว่าพี่เขาเป็นคนอุดรค่ะ แล้วก็จะจัดใหญ่ใช่ค่ะสองที่แต่ว่าจะจัดใหญ่เลยเนี่ยที่อุดร
โต๊ะจีนเท่าไหร่คะ
เห็นเขาว่ามานะ เห็นเขาว่ามาว่าร้อยโต๊ะอยู่
โอ้
เออ
แสดงว่าเขารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ค่อนข้าง
แสดงว่าอยู่จากที่อุดร
เขาเขาก็ ใช่ค่ะใช่
ทีนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจที่อุดร
ใช่ใช่ค่ะใช่
รู้จักกันได้ยังไงคะเนี่ย
ไล่เลี่ยกันไหมอายุหรือว่า
พี่เขาอายุสี่สิบหกค่ะ
โอ
ห่างกัน้ห้าปี อุ้ยบอกอายุตัวเองเลยอะ
กำลังดีกำลัง
เออประมาณนั้นแหละเลยอะ
แล้วพอแต่งเสร็จปุ๊บทายาทเลยไหม
พอก็ก็คิดไว้แล้ว
ก็ต้องเนาะ
ใช่คิดไว้แล้ว คิดกันไว้แล้ว มันอยู่ใน plan เขา
อ่า
ใช่ ว่าเขาอยากมี กำลังเถียงกันอยู่ เพราะว่าเขาเขา อยากมีมากเลยแต่แบบคุณหมอเขาก็บอกว่าแบบบางบางท่านก็บอกเอ้ยเดี๋ยวกลัวแม่เป็นอันตรายหรืออะไรมันก็เป็น detail ของการที่จะ plan การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราก็เราก็กังวลในเรื่องของอายุด้วย
ไม่ค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องรีบมีใช่ไหม
กลัวกลัวอุ้มกลัววิ่งตามลูกไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้คือเหมือนแบบมันจะมันจะไม่ใช่อยู่ใน step ฝากไข่แล้วอ่ะคือมันเป็น step ถัดไปเลย ใช่ มันมันอาจจะไม่ได้ท้องเลยแต่ว่าอาจจะเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ต้องทำผสมไปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับคุณหมออีกทีว่าสำหรับสุขภาพเราอะไรมันจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ยังไงก็ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะเรียนเชิญด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ